สวัสดีครับ ก็วันนี้ ตลาดหุ้นไทยนะ ขึ้นเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าเนื่องจากว่า มีข่าวจริงด้วยเป็นข่าวเป็นจริงด้วยนะ เนี่ยกนงเนี่ย กนงเนี่ย ลดดอกเบี้ยจริงด้วยตังหงิดตังหงิดอยู่เมื่อวานแล้วเห็นปะ มันก็ลดจริงๆเนี่ยก็คือตั้งแต่ลดมาตอนเช้ายังไม่ลดนะ กนงส่วนใหญ่มันจะลดช่วงบ่ายอ่ะประมาณบ่ายสองอ่ะบ่ายสองกว่าๆอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นปะช่วงเช้ามันยัง ช่วงเช้าก็เหมือนจะมีสัญญาณมาหน่อยๆนะเนี่ยขึ้นมานิดนึงแต่ว่าความจริงจะบอกว่ามันขึ้นไม่ได้ก็นะ ขึ้นสักทีเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่า ต่างประเทศก็ขึ้นเหมือนกันอ่ะเมื่อวานนี้เหมือนต่างประเทศจะขึ้นเหมือนกันอ่ะ ห่างเสงบวกไปตั้ง700อินโดตอนเช้าบวกมาเปอร์เซ็นต์เดียวหุ้นไทยก็บวกประมาณนี้แหละใกล้ๆกันอ่ะ แต่พอกนงมาหุ้นไทยจะฉีกขึ้นมาไงช่วงเห็นปะช่วงครึ่งหลังอะ ฉีกขึ้นมาแล้วมันเหมือน มันยังจะไปได้ต่อนะไม่แน่ใจนะเหมือนจะไปได้ต่ออีกนะเนี่ย <laughs> เหมือนมันเพิ่งขึ้นหรือเปล่าเพิ่งรับรู้เนี่ยน่าจะไปได้ต่อนะ ก็อยากจะบอกว่า ไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยมีผลต่อตลาดหุ้นไหมมีแน่นอนตลาด ดอกเบี้ยเนี่ยมีผลทำให้ ผลกระทบในเรื่องการเคลื่อนย้ายเงินทุนนะ ทำให้ตลาดหุ้นอ่ะจะขึ้นแล้วก็จะมีผลต่อตลาดหุ้นในระยะค่อนข้างยาวนะ ก็คือผลกระทบมันไม่ได้ว่า ลดปุ๊บมันจะมีผลกระทบเฉพาะวันนี้2วันอ่ะมันก็มีผลในระยะยาวพอสมควรตรงที่ว่าอาจจะทำให้หุ้นลงช้าลงอะไรเงี้ยสมมติหุ้นจะลงเยอะมันก็จะลงน้อยลงอะไรเงี้ยบรรเทาได้นะ แล้วยิ่งถ้าเกิด ลดดอกเบี้ยโดยที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่นๆอีกอ่ะมันก็จะเสริมกันนะรัฐบาลต้องมากระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่นด้วยผสมกันอะไรเงี้ย การลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณของรัฐบาลนะ ว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราต้องกระตุ้น ใช้มาตรการการเงินเนี่ย มาแล้วนะการคลังก็ต้องตามมาด้วยถึงจะได้ผลดีนะ แต่เป็นสัญญาณที่ว่าเนี่ย คือลดดอกเบี้ยปุ๊บมันก็กระทบเป็นลูกโซ่อะหลายอย่างอะค่าเงินบาทก็จะอ่อนลงอะไรเงี้ยบ้างนิดหน่อยแล้วก็ ธนาคารความจริงธนาคาร ผลกระทบในระยะสั้นอะโอเคอาจจะไม่ดีนะแต่ว่าความจริง ในระยะยาวถ้าเกิดเศรษฐกิจมีคนจับจ่ายใช้สอยเยอะขึ้นมันก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยนะ แล้วพวกแบบ บริษัทที่กู้เงินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะ ได้มีต้นทุนน้อยลงอะไรเงี้ย ก็มีผลตรงนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ <coughs> มีผล มันมีผลกระทบในด้านกว้างมากกว่ามันเหมือนกับว่า อย่างนิดอย่างละหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถามว่าในอดีต เคยไอเนี่ย ตั้งแต่ไอ ธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นดอกเบี้ยมาเนี่ยหุ้นไม่ค่อยขึ้นเลยนะเห็นไหม เนี่ยมันเริ่มลดมา2ครั้งแล้วเนี่ย2ครั้งแล้วครั้งก่อนปีที่แล้วครั้งแล้วก็มาปีนี้อะไรเงี้ย แล้วเกิดสมมติ ปลายปีลดอีกอะไรเงี้ยมันกระทบสะสมนะในระยะยาวสมมติว่า ปีนี้อาจจะไม่เห็นผลนะแต่สมมติว่าถ้าลดไปเรื่อยๆอ่ะ จาก ลดไปเรื่อยๆอ่ะมันอาจจะทำให้หุ้นอาจจะไม่ลงก็ได้นะอาจจะลงหรือถ้าเกิดจะลงมันก็จะกลับมาขึ้นใหม่อะไรเงี้ย ก็ได้นะ มีสิทธินะ ดอกเบี้ยนี่มีผลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยของไทยของอเมริกาเนี่ย มีผลแน่นอน มีผลก็ช่วยได้ แต่ว่า คือเราไม่รู้ว่าแรงขายระยะสั้นของ เนี่ยแรงขายระยะสั้นจะหมดเมื่อไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่าไอ้ดอกเบี้ยเนี่ย ปุ๊บแล้วจะมีแรงขายในระยะสั้นนั้นยังมีอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ปกติมันจะประมาณเดือน2เดือนนะแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่นะ ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันใหม่อีกทีนึงแต่ว่าอัตราดอกเบี้ย ลดลงอ่ะมีผลต่อตลาดหุ้นแน่นอน คนเป็นพวกกองทุนอะไรเงี้ยหรือเป็นพวกแบบ ประกันชีวิตอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ ต้นทุนเขาลดลงอะไรเงี้ยมันก็มีผลกระทบอยู่ประมาณนึงนะ ก็เดี๋ยวดูแล้วกันผลกระทบแอดมินว่า ทุนอ่ะอาจจะไม่ค่อยลงเยอะแล้วอาจจะลงเยอะไม่เหมือนช่วงแรกแล้วเพราะว่ามีดอกเบี้ยมาสกัดอ่ะสกัดตุ้มสกัดไว้แล้วอะไรเงี้ยหรืออาจจะขึ้นไปก่อนเลยก็ได้ขึ้นไปสมมติจาก ตอนนี้ใช่ไหม1230นะอาจจะขึ้นไปสัก1260อะไรเงี้ยเป็นไปได้เลยในผลกระทบในเรื่องของดอกเบี้ยอะไรเงี้ย เพราะว่าแอดมินก็รู้อยู่แล้วดอกเบี้ย ตั้งคิดว่ากนง.มีโอกาสอะเพราะว่ารอบเนี้ยเหมือนมีโอกาสอะจะขึ้นเพราะว่า เหมือนกับว่าเขาต้องขึ้นแบบ ให้เซอร์ไพรส์นะ ขึ้นเซอร์ไพรส์นะมันถึงจะได้ผลนะแต่ถ้าเกิดขึ้นคาดการณ์ไปแล้วแล้วขึ้นเนี่ยอันนี้ไม่ได้ผล อันนี้มันขึ้นแบบเซอร์ไพรส์ไงมันเลย ลงลงลงแล้วขึ้นอ่ะเพราะว่าเขาต้องเอาเศรษฐกิจไม่ดีไงเขาต้องเอาให้ขึ้นความจริง เงินเฟ้ออ่ะมันเหมาะกับการที่ว่า ไม่ใช่ ดอกเบี้ยน่ะมันต้องควบคุมตามเงินเฟ้อเงินเฟ้อเท่าไหร่เงินเฟ้อสูงแล้วก็ต้องสูงตามเงินเฟ้อลดก็ต้องลดตามอะไรเงี้ย เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้อย่างนี้กันนะ โอเคตัดทิปก่อน